การจับสลาก
มือเดียวนะเอามือเดียวนะ พี่หยิบหลายอันนะ
มาต้มน้ำ
ไหนล่ะไม้ไปไหน
ผมเป็นคนต่อไปนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
คู่
เลขคู่
มากกว่าห้าด้วย เลขสูงด้วย
แปด
เอารางวัลที่สิบยังไม่ออกเฮ้ยเบอร์สิบยังไม่ออก
ผมจะเอาเบอร์สิบ
ไอ้โจ๊กไหม
ไหนดูหน่อยดูหน่อยแกะเลย สมหวังต่อเลย
สมหวัง
ไม้ไม้
นี่ไม่นี่นี่
ดูหน่อยดูหน่อยอะไร
บอกแล้วพี่เก๊
นี่อยู่นี่
ยัง
คนหนู
ปะแพร
โอ้ยเบอร์สิบ ยาวเลย
ยากหัดเอามาจากไหน
เลขคู่เลขคู่ เลขสอง
เบอร์สิบ
เบอร์สิบ
มีมีสองตัวยังไง
มีอันเดียว
สิบกับสิบเอ็ด อยากได้ไหน
ได้แล้วสิบ
เอาสิบเบอร์สิบ
อยากได้ไหน อยากได้ไหน
พี่ว่าเอานี่ไปดีกว่านี่อันใหญ่ ยังไม่ออกรางวัลที่
ของเจ๊น้องบ่ เจ๊ล่างวะ
จับแล้วใครใครจะต่อ
เอาสมันแกดิ
สิบยังไม่ออก
ยายลา
เบอร์สิบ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 
เจ๊ล่างลากเบี้ยวะ
ไม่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 
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดพี่พี่เก่งจับได้ของตัวเองทำไง
เราเห็นมึงซักเครื่องนู้ เราเห็นมึงซักเครื่องนู้ ไปที่ปากเข้ามา
โอ้ยเชียร์เบอร์สิบผมเป็นเด้อ
อยากดู
เบอร์สิบ เอาแล้วเบอร์สิบโอ้ยตายได้สิไอ้ต้น
เปิดนะไปนั่ง
เออได้เด้อ
ที่ดูกัน อะไรที่ออก
ไอ้เบอร์สิบ เวลาจะขึ้นเมื่อบาทคักแท้
เออเออ เออเก้า
ยังไม่ออกเลยอ่ะ
ได้ของใคร
ยังครบยังครบ
เร็ว
ก็มาเบอร์สิบ
ไปเอาเลยเบอร์เก้านะ ถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันนี้มันมีเบอร์สิบไหม
มีค่ะ
มันมีไหม
ของพี่หมูเบอร์สิบ
มีอยู่นะ
มีมีของโอ้ย
ผมผม ผมจะเอาเบอร์เออไม่แก้วก็ได้
แก้ว
แกะแกะแกะ
ขอให้ได้ขอให้โดน
ขอให้ได้ขอให้โดน
ไม่แก้วได้ไม่ได้
ได้ของไอ้โดนนะเบอร์
นักอยู่บ่อยละ
ไม่ยังเลย
บอกอันนักอันนั้นควรดาวนะ
ได้แต่เบอร์เก้า
เบอร์มาได้
ขนม
สองนะมา
สองแบน
โอ้ยคนยังไงควรนี่
เบอร์สิบเบอร์สิบ
แล้วมันเหลืออะไรบ้างเนี่ย
หกหกหนึ่งเจ็ดครับ
เราเอามาเปิดต่อมาเปิดต่อ
สอง
ไหนของพี่หมูนะ ทำไงดีอะมันขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง
หมดแล้ว หมดแล้วหมดจบแล้ว
เนี่ยขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง
ได้แล้วสิบแน่ๆเลยสิบแน่ๆ
สิบ
สิบแน่ๆเลย
ผมมีแกงคุณหมูกันเลยนั่นน่ะ
ห้องพี่เกด
หนึ่งศูนย์ศูนย์
โอ้ย
แม่แก้วเอามาเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนให้ควายนี้ไม่ใช่นะเราจะนะ
พี่เกดเหงื่อ
ไม่ได้เรา เลย
พี่เกดร้อน
ไม่อยากได้เราไปก็บอกได้
ยังไม่เนี่ยยังไม่ออกเลย
ไม่กูอยากได้รถแม่
เอาตะวันมาต่อเข้าท่านจบเอาไหม
พี่หมูเป็นกดลูก
เอาถ้าเอาเบอร์สิบไปเฮือนเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวของแม่แก้วลุ้นก่อนให้แม่แก้วลุ้น
ลุ้นก่อนลุ้นก่อนลุ้นเลยลุ้นเลย
จับกล่องก็ได้จับกล่องก็ได้พี่ จับกล่องก็ได้จับ
ตั้ง สามร้อย
เอากี่บาทอะ เช็คมาเด้อ
มัน เขาคืออะไร
โอ้โห
เช็คมาเด้อ เช็คด้วยกัน
หกเจ็ด
นี่ล่ะอยู่เบิ่งดูจะเห็นยังกับข่อย
เอาอันเดียวเด้อเอาอันเดียวเด้อ
เล็บหัก
เอาอันเดียวนะ
แก้วบ่ได้เลยนะบ่ได้บ่ได้
เบอร์ยังเบอร์ยัง
ลุ้นลุ้นเบอร์
เบอร์เจ็ดเบอร์หก เบอร์สิบจะพาออกเบอร์สิบ
เจ้ามันหยาดกองไฟฟ้า
เบอร์เบอร์สิบเสียจะเด้อพันหนึ่ง
แล้วไปที่ไหนเบอร์สิบแล้วเบอร์สิบหนึ่งสอง
เอามาจกกระเขือมัน
เลขคู่เลขคู่
โอ้โหสองเบอร์สองเบอร์หกเบอร์หก
เลขคู่เลขคู่ไปไม่ได้เบอร์